ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่1เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่12ข้อ2ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เยเรมีย์บทที่29ข้อที่11ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานที่สวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าอาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาหาเราด้วยใจที่กระหายหาการเปลี่ยนแปลง และด้วยจิตวิญญาณที่น้อมรับการสอน เพราะชีวิตของผู้ที่เดินใกล้ชิดเราจะได้รับการสร้างใหม่อยู่เสมอ ลูกเอ๋ย อย่ายึดติดกับสิ่งเก่าๆที่ล่วงไปในปีที่ผ่านมาแต่จงแสวงหาเราด้วยใจที่ยอมรับและรู้เถิดว่าหากเจ้าจะเดินไปด้วยกันกับเราเจ้าจำต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจเสียใหม่ลูกเอ๋ยเราเฝ้ามองเจ้าด้วยความรักและความเข้าใจเราสนใจในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าเราโอบกอดเจ้าไว้ด้วยความรักนิรันดร์อยู่เสมอที่สำคัญเรายังรู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเป็นแผนงานที่จะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้าจงวางใจในการสถิตอยู่ด้วยของเราและมอบแผนการเหล่านั้นไว้กับเราเถิดอาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
มีเหตุผลมากมาย ให้เลิกรา มีปัญหาเข้ามา ให้ท้อใจ แต่ความรักพระองค์ นำหน้าไป เมื่อสายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง